สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ยัง <laughs> เขาเรียกว่าอย่างนะ ยังคงคอนเซปต์เดิมคือปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง สวัสดีทุกทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ซึ่ง อุ้ย เราก็ ห่างกันไปหลายวันอยู่เนาะ พี่เป้ไม่ค่อยสบาย วันนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องหลายๆคนก็ถามพี่เป้เข้ามาว่าพี่เป้มีปฏิทินหวยลาวของอาจารย์ยันไหม อุ้ย มีสิ รุ่นนี้แล้วบ่มีนี่บ่แม่นแล้วมี มีของกูรูท่านไหนของอาจารย์ท่านไหนบ้างอะที่พี่เป้ไม่มี มี มีหมด มีหมด อืมแค่ว่าจะทำคลิปทันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งอาจารย์ยันก็ปล่อยออกมาตั้งแต่หวยออกปุ๊บแกก็ปล่อยปั๊บเหมือนกันทำไมพี่เป้รู้ก็พี่เป้อยู่ในกลุ่มแล้วเนาะ <laughs> และหลายๆคนก็ถามว่ามีปฏิทินหวยไทยไหมมีงวดที่แล้วก็เข้าห้าสองนะเดี๋ยวพี่เป้ทำคลิปให้สำหรับ ลาวพัฒนาอันวันศุกร์ที่ผ่านมากับเขากันเด้อสี่หกหกสี่นะคะของแกก็เข้าเด้อ และวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิวันนี้พี่เป้ทำคือวัน มื้อนี้คือวันที่แปดนะคะสำหรับลาวพัฒนาเก้านะคะเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชอบตามไม่ชอบผ่านซึ่งไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะสำหรับปฏิทินหวยลาวของอาจารย์ยันให้มานะคะเด่นสองและสี่เด่นสองและสี่ สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ดและสองเก้า สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ดและสองเก้า และ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่เก้านะคะเด่นสองและสี่เด่นสองและสี่และชุดเน้นๆสองสี่ สองหนึ่ง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะคะขอให้คุณโชคดีขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังไม่ว่าคุณจะซื้อแบบว่าตัวไหนก็ตามขอให้แบบเออมีโชคเนาะสำหรับหลายๆคนนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพด้วยพี่เป้คือกัน พี่เป้บ่สบาย บ่สบายหลายมือขนาดเจ็บคอเจ็บโอ้ย จักเป็นหยังตัวเป็นหยังเออเถ่ามาแล้วศูนย์รวมโลกนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ขอให้คุณโชคดีค่ะไปแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย